สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็ มีอะไรมานำเสนออีกแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงก็ วันนี้นะครับ เนื่องจาก สภาวะตอนนี้นะครับ ก็เหมือนบ้านเราอากาศเหมือนจะมีฝุ่นเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เป็นภูมิแพ้นะครับ ซึ่ง ผมก็เลยคิดว่าการที่จะซื้อเครื่องกรองอากาศที่มัน ราคาสูงๆที่มันได้คุณภาพที่ดีอ่ะ มันมีราคาอยู่ที่ หลักหมื่น หลักพัน หลักหมื่น ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็ได้ มีไอเดียนะครับ เหมือนที่ทุกคนน่าจะเห็นกระแส ต่างๆนานานะครับ ใน แอปนั้นแอปนี้นะครับ ก็ ผมก็เลยจะมาลองทำดูนะครับ แต่ กรองอากาศที่ผมจะทำอ่ะ เขาบอกว่าได้มาตรฐาน เท่ากับกรองอากาศหลักหมื่นเลยนะครับ ก็ นี่นะฮะ ผมไปจัดมาแล้วนะครับ ก็จริงๆ อันนี้เป็นกรองอากาศของ Xiaomi นะครับ ของผมที่ผมซื้อมาเป็นรุ่น ถ้าจำไม่ผิดว่าเป็นรุ่น Pro นะครับ Xiaomi Pro นะครับ กรองอากาศ มันจะมี กรองหลายชั้นมากเลยนะครับพูด sorry ขอไปฮะ นี่นะฮะ จริงๆมันมีกล่องนะ แต่ผมแกะไปแล้ว กว่าผมจะหาอุปกรณ์ได้ครบนะครับ แล้วทีนี้นะครับก็ เป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือ นี่นะฮะ พัดลมดูดอากาศนะครับ ผมเพิ่งไปซื้อมาเลยนะครับ ตัวนี้ผมไปซื้อมาจากGlobal House นะครับ ก็ ราคาประมาณ700นะครับ700 บาท ส่วนตัวกรองนะครับ ผมไปซื้อมาจาก ศูนย์ Xiaomi เลยนะครับ ก็อยู่ที่ 1,200 กว่าบาท รวมกับ700ก็ประมาณ 1,900 นะครับ 1,900 แต่ว่าเราได้ การกรองอากาศ ที่เท่ากับหลักหมื่นเลยนะครับ เท่ากับตัวกรองหลักหมื่นแค่ไม่มีเซ็นเซอร์เฉยๆนะครับ แต่ คุณภาพนะครับ เท่ากับหลักหมื่นแน่นอนอ่ะ วิธีการทำนะครับ จริงๆอ่ะตัวนี้นะครับ น่าจะ6 นิ้วนะ ผมว่า ส่วนพัดลมผมก็ใช้พัดลมขนาด6 นิ้วนะครับ เราจะมาแกะกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมให้ทุกคนดูไปด้วย ผมหาที่แกะแป๊บหนึ่ง ใช้อะไรดี โอเค ลองใช้ตัวนี้ นี่นะฮะ รวมแล้วก็อยู่ในงบประมาณ 1,900 บาท แต่ได้ กรองระดับเขาเรียกว่า H13 อ่ะผม HEPA 13 ใช่ปะ ประมาณนั้นนะครับ นี่นะทุกคน มีคู่มือให้ด้วยนะครับ จริงๆอ่ะตัวนี้ตัวพวกเนี้ย ตัวกรองอากาศแบบเนี้ย มีซื้อได้ในแอปในอะไรต่างๆนะทุกคนนะ ถ้าทุกคนขี้เกียจออกไปซื้อนะครับ ผมใช้ของ รุ่นนี้เป็นของ แบรนด์หนึ่ง ชื่อว่าแบรนด์ฮาตารินะครับ ก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่า ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ อันนี้ซื้อมาใช้เองล้วนๆนะครับ นี่นะครับนี่ ฮาตารินะครับ นี้เลย ก็ เขาบอกว่าวิธีการทำนะครับ เขาบอกว่าให้ใช้หน้าสัมผัสท่านด้านนี้ เรามาลองวัดกันดูก่อน จริงๆแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่วางเฉยๆ ก็แน่นแล้ว ทุกคน แค่วางก็แน่นแล้ว ดูดิ ทุกคน เฮ้ย ดีนะเนี่ย นี่ฮะ แค่วางก็แน่นละ แต่จริงๆถ้าอยากให้แบบได้คุณภาพจริงๆ คือ เขาบอกว่าต้องติด กาวสองหน้านะครับ ใส่หน้าสัมผัสด้วย คือไม่ให้มีอากาศแบบ หลุดลอดออกมาเลยนะครับ เพื่อความแน่นนะครับ นี่ครับผมไปซื้อกาวสองหน้ามาแล้ว แกะเลยนะครับ กรรไกรก็ไม่มีทีนี้ <laughs> ก็ หลักการของกรองอากาศก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ มีแค่ตัวพัดลมแล้วก็ตัวกรอง แต่ถ้าอยากให้กรอง ได้คุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ เขาบอกว่าต้องให้ใช้ตัวกรองที่มีมาตรฐาน HEPA อะไรสักอย่าง HEPA 12 ขึ้นไป แต่ตัวนี้เป็น 13 เลยนะครับ แล้วก็มีตัวกรองบางรุ่นผมไม่รู้ว่าตัวโปรนี้มี กรองกลิ่นด้วยไหม นะครับ อาจจะมีตัวกรองกลิ่นด้วยนะครับ ตัวโปรเนี่ย ก็ต้องรอดูครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ผมกำลังคำนวณอยู่ว่า ผมจะทำยังไงดี โอเค ผมจะติดอันนี้ก่อนนะครับ ผมไม่มีกรรไกรผมต้องไปหากรรไกรสักครู่หนึ่งทุกคน ขออนุญาต stop คลิปแป๊บนึง เดี๋ยวมาถ่ายต่อนะครับ โอเค ทุกคนมาต่อกัน ก็นี่นะฮะ ผมจะใช้ เลื่อนตัวกรองไปก่อน ผมจะใช้นะครับกาวสองหน้านะครับ ติดไปเลยนะครับ ทีละเล็กทีละน้อยนะ จริงๆห้ามให้มีช่องว่างนะทุกคน มันจะได้แบบ กรองอากาศดีๆนะครับ กาวสองทำไมถึงใช้กาวสองหน้า เพราะว่ามันดูแลง่ายครับ รักษาง่ายด้วยนะครับ เราแค่วันหนึ่งเราแค่อยากจะเปลี่ยนกรองเราก็แค่ถอด แล้วก็ลอกกาวสองหน้าออกนะครับ เอาพัดลมออกได้ง่ายๆนะครับ มันอาจจะดูเหมือนยุ่งยากกว่าการซื้อนะครับ แต่ว่า บางอันนะครับ ที่เราซื้อมานะ กรองอากาศไม่ได้ดีเท่ากับที่เราทำเองนะ จริงๆครับ อันนี้ อย่าให้มีช่องนะครับ ทุกคน นี่ ติดไปเลยฮะ กาวสองหน้าก็ ทุกคนน่าจะหาซื้อกันได้อยู่แล้วนะครับ แต่อยู่เซเว่นก็มีนะครับ ก็ กรองอากาศ คุณภาพหลักหมื่น ที่ทำเองได้ นะครับ อันนี้ผมไปเจอคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคุณหมอนะครับ เขาแนะนำมานะครับว่า เราไม่จำเป็นต้องเสียเงินซื้อกรองอากาศ สูงราคาสูงๆเลยนะครับ เราแค่ทำเองก็ยังได้นะครับ ก็เลยลอง มาลองทำดู ผมก็ดูความเป็นไปได้มาแล้วนะครับ ว่ามันจริงอย่างที่คุณหมอเขาพูดนะครับ ก็เลย ตัดสินใจลองทำเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ผมประสบปัญหากับตัวเองก็คือ ไม่สบายนะครับ เพราะว่า เป็นภูมิแพ้เนื่องจากอากาศด้วยนะตอนนี้ นี่ติดให้สวยงามนิดนึงครับ โอเค อีกนิดนึง โอเคครับ นี่นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้อยู่ในวงรอบมัน นะครับ ทีนี้ ลำดับต่อไปนะครับ ตามจริงถ้าอยากให้สวยๆนะครับ ก็ ลอกกรอบตัวนี้ออกนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวนะ ผมลองดูก่อนผมลอง โค้งๆดูก่อน นี่นะทุกคน แต่ก็เหลือไว้ก็ดีครับ จะได้แกะง่ายๆนะ น่าจะไม่ค่อยมีผล โอเค นี่นะทุกคน เป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ให้ทุกคนได้ดูเลย ทีนี้เราก็แกะนะครับ แกะเลย กาวสองหน้า แกะออกนะครับ เพื่ออากาศที่บริสุทธิ์นะครับ ให้เราได้หายใจดีๆนะครับ ช่วย รักษาร่างกายเราได้ด้วยนะครับ ใครที่เป็นภูมิแพ้นะครับ น่าจะช่วยได้ดีมากเลยนะครับ ลองเอาไปทำกันดูทุกคน อันนี้ผมก็รีวิวจากการใช้งานจริงๆของผมเลยนะครับ ซื้อมาใช้เองนะครับ แต่ก่อนจริงๆผมก็มีกรองอากาศของ ชาร์ปตัวหนึ่งนะ ที่เป็นกรองอากาศที่ดีมากเลยนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวนั้นอะผมซื้อมาเป็นเกือบหมื่นนะครับ ก็เลยแบบ รู้สึกว่าลองใช้แบบนี้ดู เราเล็งให้ตรงนะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ เช็คก่อน โอเค เอาให้แน่นนะ หน้าตาอาจจะดูแบบเหมือนไม่สวยนะ แต่จริงๆมันได้นะครับ การใช้งานจริงๆคือได้ ก็พอ เพียงพอนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็แกะสายเลยนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ ฝาก กด ไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะ กดติดตามก็ได้นะทุกคนนะ ผมมีอะไรที่แบบ เป็น DIY หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ เล็กๆน้อยๆมาให้รับชมกันตลอด หรือไม่บางทีก็ ไปเที่ยวก็ ชอบถ่าย วิวถ่ายอะไรมาให้ทุกคนได้ดูครับ บางทีก็ มีคลิปเทคนิคการซ่อมรถนะครับ อยู่ในช่องนะครับ เทคนิคการช่างอะไรต่างๆนานานะทุกคนดูแน่นแล้วเห็นไหม ไม่หล่นแล้วถ้าใช้กาวสองหน้านะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะแน่นๆเลยโอเค ไปลองดูกันเดี๋ยว ผมขอ เตรียมเสียบปลั๊กก่อน หาปลั๊กก่อนนะ โอเค น่าจะเป็นตรงนี้ เดี๋ยวนะเลื่อนมานิดนึงนะครับ ไม่ถึงปลั๊กไม่ถึงโอเคเลื่อนมาเดี๋ยวผมจะถ่ายใกล้ๆให้ดู นี่นะ เสียงพัดลมก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยว ให้ทุกคนได้ดูครับ นี่ครับ ตัวเวลาเราดูดอากาศขึ้นมาเนี่ย ดูฮะ เนี่ยทุกคน สดๆนะครับอันนี้เขาก็จะกางขึ้นเองนะครับ เมื่อเราดูดอากาศนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ขอ หมุนมาทางนี้นิดนึงอุ้ยต้องมีสายดีๆนะฮะโอเคหมุนมาทางนี้ก่อน เนี่ยทุกคน กรองอากาศ DIY นะครับดูรอยต่อนะครับทุกคน ก็จะมีช่องจริงๆอยากให้ปิดช่องตรงนี้ไว้นะ ถ้าเป็นไปได้นะครับอย่าให้มีอากาศ อันนี้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้ครับทุกคนก็ ฝากด้วยนะครับ ฝากถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ กรองอากาศนะครับ คือ DIY นะครับกรองอากาศ DIY สามารถทำเองได้ง่ายๆนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อากาศในห้องก็จะรู้สึกโล่งขึ้นแน่นอนผมการันตีนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ